ในวันนี้จะมาทำการล่าค่าหัวด้วยผลปีศาจที่แบบว่ามันยอดนิยมมันติดกระแส และเป็นผลปีศาจที่มีคนใช้เยอะมากๆนะครับผมวู้ฮู ในตอนนี้นะครับผมช่องของเรานะครับก็ทำคลิปรวมดาบที่ถูกลืมไปแล้ว รวมผลปีศาจที่ถูกลืมไปแล้วนะครับทุกคนและในคลิปนี้และในวันนี้นะครับกลับกันนะครับผมคลิปในวันนี้เราจะแบบว่าเอาผลที่แบบว่ามันเป็นยอดกระแสยอดนิยมคนใช้เยอะมาทำการล่าค่าหัวกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผลไหนกันบ้างนะครับทุกคนเออชี <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักสวยหล่อตามูตามีวัยรุ่นคีโมจิวัยรุ่น Free Fire วัยรุ่น Blox Fruits วัยรุ่น Bloxing ทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับพี่นะครับทุกคน Jamemy นะครับคลิปในวันนี้นะครับผมเราจะมาทำคลิปนี้กันเลยนะครับในวันนี้จะมาทำการล่าค่าหัวด้วยผลปีศาจที่แบบว่ามันยอดนิยมมันติดกระแส และเป็นผลปีศาจที่มีคนใช้เยอะมากๆนะครับผมวู้ฮูประมาณนี้กันเลยนะครับซึ่งพี่คิดว่าพี่ขอเอาสักประมาณ สามสี่ ผลละกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูผลปีศาจที่แบบว่ามีคนใช้เยอะกันเลยนะครับก่อนจะไปทำการเลือกนะครับทุกคนพี่ก็ต้องบอกก่อนว่าผลปีศาจที่หยิบเอามานี้มันเป็นผลปีศาจที่แบบว่าพี่เจอบ่อยมากๆนะครับคือแบบเจอเกือบทุกเซิร์ฟหรือว่าทุกเซิร์ฟก็ได้นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับผมถ้าแบบว่ามันไม่ตรงใครก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าพี่ก็เป็นคนเจอที่แบบเจอเจอเองอะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปทำการเริ่มเลือกผลที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผมผลที่หนึ่งนะครับที่แบบว่าเจอบ่อยมากเจอเยอะที่สุดนะครับทุกคนสำหรับพี่นะครับนั่นก็คือเจ้าผลนี่เลยหาก่อนอ่าทุกคนมันคือเจ้าผล Dark เลยนะครับบอกเลยว่าผล Dark เนี่ยเป็นผลที่แบบยอดฮิตมากๆนะครับทุกคนคือสายดาบแทบเกือบทุกคนเล่นผล Dark นะครับก็เลยคิดว่าผล Dark เป็นผลที่แบบมีคนเล่นเยอะมากๆโอเคผล Dark เป็นผลที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาต่อผลที่สองกันเลยนะครับทุกคนผลที่สองพี่คิดว่าเป็นผลมังกรนะครับผลมังกรก็บอกเลยว่าควบคู่กับ Dark มาเลยนะครับทุกคนมีมังกรก็ต้องมี Dark ถ้าเล่นเป็นสายดาบก็ต้องหยิบเป็นผล Dark นะครับทุกคนแต่ถ้าเล่นเป็นสายผลก็เป็นผลมังกรนะครับผลมังกรก็เป็นผลที่แบบเล่นง่าย damage แรงแล้วก็แปลงร่างได้ด้วยนะครับประมาณนี้และเดี๋ยวเรามาต่อผลที่สามกันเลยนะครับผมผลที่สามนี้ก็เป็นผลที่แบบว่าก็ยอดฮิตเหมือนกันนะเป็นผลที่สายฟาร์มใช้เยอะมากนะครับทุกคนซึ่งเจ้าผลนั้นก็คือเจ้าผลบุดด้านะครับผมนี่เลยผลพระนี้นะครับผลพระบอกเลยว่าไม่ว่าจะอัปเดตไหนก็มีคนใช้พระเยอะมากๆเพราะว่าเขาเอาพระมาฟาร์มนะครับทุกคนถามว่าพระล่าค่าหัวมีไหมก็มีบ้างนะครับทุกคนแต่ไม่ได้เยอะนะครับแต่ถ้าพระสายฟาร์มเนี่ยบอกเลยว่ามันเยอะจริงๆและก็มาต่อที่ผลที่สี่กันเลยนะครับซึ่งผลที่สี่นี้พูดตรงๆเลยว่าพี่ก็หนักใจเหมือนกันนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลือกผลไหนดีเออถ้าเอาจากที่พี่เจอนะครับมันก็ผลที่สี่มันควรจะเป็นผลไหนดีอะเออกำลังหนักใจจริงๆรอบนี้คือพี่เจอบ่อยๆก็มีเป็นผลบิ๊กมัมและก็ผลสั่นและก็ผลประตู นะครับผลประตูประมาณนี้นะครับทุกคนที่พี่เจอบ่อยนะครับซึ่งพี่คิดว่าอันดับที่สี่นี้เดี๋ยวขอเอาเป็นเจ้าผล ผลประตูแล้วกันนะครับทุกคนรู้สึกว่าเจอประตูเยอะอันดับที่สี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมโดยรวมๆนะครับคลิปในวันนี้จะมาทำการเล่นผลยอดนิยมซึ่งก็จะมีเป็นเจ้าผล dark มังกรผลพระและก็ผลประตูนะครับโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะมาทำการเล่นกันสายดาบนะครับเฮ้สายผลสี่ผู้ผิดเล่นเป็นสายผลปีศาจนะครับสายผลอัพตามนี้เลยนะจ๊ะผมฮะเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้กันนะครับผมถ้าใครหลงเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยแล้วยังไม่กดไลค์ subscribe แชร์ฝากกดไลค์ subscribe แชร์ให้กันด้วยนะครับทุกคนถ้าใครไม่กดนะครับบอกเลยว่าใจร้ายมากเลยครับผมโอเคไหม <laughs> เห็นน้องๆขอกันให้พูดนะหลังจากที่ทำการเกริ่นกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้พี่เจมส์ทำการล่าค่าหัวผลที่ยอดนิยมผลที่แบบคนใช้เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปในวันนี้จะเป็นยังไงกันนะครับทุกคนกดไลค์ subscribe แชร์แล้วเราไปลุยกันเลยนะครับไปกันเลยปิ้วถ้าเกิดน้องๆคนไหนต้องการจัดคอมเอาไว้เล่นเกมสเปคเทพๆราคาถูกๆแถมบริการหลังการขายดีเนี่ยพี่ขอแนะนำที่นี่เลยครับ I have ซี พี ยู ไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับน้องๆแต่ยังมีจำหน่ายอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมงเมาส์คีย์บงคีย์บอร์ดหรือถ้าใครอยากได้ข้าวสาร I have ซี พี ยู ก็มีนะครับนึกถึงร้านคอมจับจ้าบริการหลังการขายที่โคตรจะดีนึกถึงที่นี่ I have ซี พี ยู สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนฝาก I have ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆทุกคนด้วยนะครับ น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมแนะนำนี่เลย ร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux วี พี rate ห้าจุดห้า ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผม เดี๋ยวมาทำการล่ากันเลยนะครับเริ่มจากผลมืดเป็นผลแรกนะครับทุกคนไปกันเลยเซตในวันนี้ก็จะแบบว่ามีเป็นเจ้าหมัดซุปปืนคาบูชาแล้วก็เป็นเจ้าหอกคาตากุริแล้วก็จะเป็นเจ้าผ้าคลุมคาตากุรินะครับทุกคนนี่ทำการใส่มาเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าเล่นเป็นมืดสายผลดูดจนตายแน่ๆดูดแบบว่าขี้แตกขี้แตกนะครับผมมาเดี๋ยวมาเริ่มคนแรกกันเลยนะครับเดี๋ยวหาจังหวะดีรู้สึกว่าคนนี้เล่นเป็นสายเป็นอาจับมาก่อนโอ้โหดูดขี้แตกดูดขี้แตกจริงๆดึงมาต่อยดึงมาต่อยโอ้โห มืดสายผลเอาไปเลย เก้าพันเจ็ดร้อย หนึ่ง combo เล็กๆนะครับผมโอ้ระวังขึ้นฟ้ามาก่อนโดนไหมเอ่ยไม่โดนนะครับสายปืนต้องระวังนะครับ พี่คิดว่าคลิปนี้ขอเป็นหนึ่งคิวหนึ่งผลแล้วกันนะ เพื่อที่แบบว่าจะแบบเออไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับเออมันก็น้อยไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ขอหนึ่งคิวหนึ่งผลแล้วกัน ปึ๊บจับมาโดนสวย skill ปึ๊บเรียบร้อยตุยไปแล้วครับทุกคนโอ้โหผลมืดก็ก็อย่างที่รู้กันนะครับทุกคนผลยอดนิยมนะครับเล่นแบบเล่นมันแล้วก็ combo มันจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาต่อผลที่สองกันเลยนะครับผลที่สองก็เป็นเจ้าผลมังกรผลมังกรก็เดี๋ยวขอทำการหยิบมาก่อนละกันรู้สึกว่ามังกรจะทำการปรับสมดุลมานะครับ skill ตอนแปลงร่างเบาขึ้นแต่ว่าการแปลงร่างจะแบบแปลงร่างได้นานขึ้นนะครับประมาณนี้มีคนอื่นไหมอะอยากจะแบบว่าเออสู้กับคนอื่นบ้างอะครับหวัดดีพ่อหนุ่มบิ๊กมัมสนใจสู้กันไหมเอ้ยไอ้หนุ่มน้อยสู้กันเปล่าอยากจะแบบว่าหนึ่งคนหนึ่งคิวเหมือนกันนะครับคือแบบไม่อยากสู้กับคนเดิมๆอ่ะอยากจะหาผู้เล่นใหม่สู้บ้างโอ้โอ้โอ้ใครมาเซิร์งกันเนี่ยโอ้โหเดือดกันเหลือเกินเดี๋ยวขอมาดูเกาะกลางซิหวัดดีพ่อหนุ่ม สนใจสู้กันไหมจ้าพ่อหนุ่มเสื้อเป็ดฮ่าสู้กันก็มาตรงนี้เลยมาตรงที่กว้างๆเลยมาสิเดี๋ยวเจอมังกรเป็นเจ้าหมัดซุปนะครับพี่ก็แบบว่าไม่ค่อยเล่นหมัดซุปกับมังกรนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่าแต่ก็ลองดูไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูเอาหูคนสั้นเหรอ อือหือโอ้ทุกคนชิปเป่งแล้วโดนเต็มเต็มอ้าวเล่นเป็นสั่นสายสายปืนใช่ไหมเพราะเนื่องจากว่า damage skill ผลสั่นมันเบามาก อือหือจับไม่โดน โอ้ เดี๋ยว skill C ไปก่อนแล้วกันทุกคน แล้วก็จับมาได้ไหมโหไม่ถึง แล้วก็ไม่โดนด้วยน่าจะโผล่มานะครับปัดเป่าไปหนึ่งที ปึ๊บ ปึ๊บ เปี้ยงโอ้โหเปิดเคนหลบงั้นเหรอเดี๋ยวขอขึ้นฟ้ามาก่อนโอ้โอ้ โอ้โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย ปึ๊บยิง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  ปึ๊บโอ้โหจับไม่ถึง เปี้ยงอะ damage ไม่โดนเหรอ อยากเอาหมัดซุปผ้าทุกคนเดี๋ยวขอหาจังหวะหมัดซุปผ้าแล้วกัน ปึ้งอุ้ยไม่โดนเขินอะเอาเรียบร้อยตุยเลยทีนี้ เรียบร้อยตุยไหมเรียบร้อยตุยไปซะแล้วทำไมมันขึ้นสามทับสามอ่ะเพิ่งจะสู้กันไม่ใช่เหรอพ่อหนุ่มเดี๋ยวเรามาต่อผลต่อไปกันเลยนะจ๊ะมาไวไปไวจริงๆคลิปนี้ถ้าคลิปนี้แบบว่ามันสั้นเกินไปแต่พี่จะแบบว่าทำการเล่นเป็นเอ่อหนึ่งผลหลายๆคิวแล้วกันนะครับถ้ามันสั้นเกินไปนะขอหยิบผลที่สามมาก่อนเลยเป็นเจ้าผลพระผลบุตด้า <laughs> บุตด้ามาสิสู้เปล่าสู้เปล่าสู้ไม่จ้าพร้อมใส่พร้อมเซิงเป็นคนเดิมใช่ไหมแต่ว่าเป็นคนเดิมรอบแรกได้เลยทำการแปลงร่างเป็นพระมาก่อนละกันพี่ขอสัญญาด้วยเกียรติเลยว่าพี่จะไม่เอาพระไล่ต่อยไล่ทุบนะครับจะแบบว่าเน้น skill สดแบบนี้น่าจะเอาเป็นโพมาจริงนะ ปึ๊บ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  เอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลย นี่แน่โอ้โหยิงไม่โดน skill สับมาโดนไหมก็ไม่โดนเหมือนกัน ชาร์จไป สองพันสามร้อย มงไปอุ๊ย skill มงไม่โดน แล้วขนลงล่างมาก่อนละกันคือบางทีมาสูงเกินมันก็จะแบบว่า skill ไม่โดนให้นะครับ โอ้โอ้โอ้ แปลงร่างมา skill V ไปเลยแล้วกันไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากให้มันเสียเวลา และก็นาฬิกา skill สดแม่นๆก็พอได้ผลพระเนี่ย อือหือ ต่อยไม่โดนนะครับพระมันตัวใหญ่อ่ะ โอ้ต่อยไม่โดนเลย นี่ ไม่ต้องคิดเยอะใกล้ตายแล้วใช่ไหมไอ้หนุ่มเองจงมาแบบว่าเป็นศพให้กับพระดีๆ โอ้โอ้โดนโดนสายปืนโดนสายปืนตอด โอ้สายปืนก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าพระแรงกว่าหรือเปล่า พระแบบว่าตัวใหญ่ต่อดีมากแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับข้อเสียก็คือยิ่งตัวใหญ่ยิ่งโดนง่ายหรือเปล่า โดน skill ง่ายโอ้โห skill ไม่โดนอีกแล้ว โอ้จะตายเองทุกคน ทำไปทำมาจะตายเองนะครับแล้วขอทำการลงล่างก่อนละกัน น่าจะเป็นโพมาจริงอ่ะไม่น่าเอาหอบวิ่งมามาเลยเรา ไปเปิดเคนค้างเหรอ skill V ไปเลยโดนเต็มเต็มโดนจังจัง ชาร์จแม่นๆชาร์จแม่นๆไม่โดน เอาคนลงล่างมาก่อนนะครับ มาชุบส่วนกระแสไป ไปไหนก่อน ไปจริงๆอ่ะไปไหนก็ไม่รู้นะ อืมใกล้ตัวแล้ว แปลงร่างมาทำการกด skill C ยิงไปเลยไม่โดนเลยจริงๆรอบนี้ ตายเถอะนะไอ้หนุ่มไม่ตายอีกแล้วเหรอ ทำไมดวงดีจังเลย มันทำไมมันทำไมมันทำไมทึกทึก โอ้โดนหรือเปล่า ชาร์จไปเรียบร้อยโอ้โหคนนี้กว่าจะฆ่าได้บอกเลยว่าใช้ระยะเวลาค่อนข้างจะแบบเออเอาการพอตัวเลยนะเนื่องจากว่าพามันก็พี่ skill ไม่โดนดีกว่าทุกคน skill ไม่โดนนะครับจะโทษผลก็ไม่ได้ต้องโทษพี่พี่เตรียม skill ไม่โดนแม่นๆก็เลยแบบว่าอ่าฆ่าไม่ตายเดี๋ยวขอทำการเปลี่ยนดาบมาเป็นโพวิสองแล้วกันทุกคนรู้สึกว่าเอาเจ้าหอกคาตากุริมามันจะแบบเออมันจะแบบทำจังหวะยากนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเอาเป็นโพวิสองเหมือนเดิมแล้วกันแล้วก็มาต่อกันที่ผลที่สี่เลยซึ่งก็คือผลประตูโอ้โหผลประตูผลประตูสายผลเนี่ยนะ damage ไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราแบบไม่สนใจ no สน no care มาซี่ผลประตูอัพเป็นสายผลของจริงนะครับ skill ผลก็ ไม่มีหรือเปล่าอุ้ยยังโอเคไหมอะ โอเคป่ะพ่อหนุ่มโอเคนะ โอ้เข้าประตูอุ้ย โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บโอ้ยไม่พ้นไม่พ้นเคนจะแตก โอเคไม่ได้เปิดเคน จะข้างไงล่ะทีนี้ โอเค อุ้ยเข้ามาก่อนโอ้ยเข้ามิติมาแล้วเกือบโดนละ โอ้โอ้ ปึ๊บโอ้โอ้ คือประตูมันต้องเล่นกับสายดาบนะครับทุกคนมันเล่นกับสายผลมันก็อาจจะแบบว่าลำบากนิดหน่อยตายไหมอ่ะโอ้โหไม่ตาย โอ้ ผลประตูเล่นเป็นสายดาบก็จะลำบากหน่อยหน่อย มาไอ้หนุ่มต่อเลยต่อเลยเอาเสียข้างหัว เข้ามิติมาปุ๊บตันเต็ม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 หัวอีกทีนึง มาซุปโดน เคนเองหนาจังเลยว่าไอ้หนุ่มน้อย บางทีเคนก็หนาไป นี่แน่เอาไปพันเก้าเฮ้ยพันหนึ่งสิ damage skill X มีนะครับแต่ก็ ใช้ไงให้โดนอะประเด็น ใช้ติดยากมากสกิล damage skill X เนี่ย เข้าประตูมาก่อน จุกจุกจุกงง ยังไม่ต้องงงน้องชายขนาดพี่ยังงงเลยประเด็นอุ้ยพอคิด damage พันเก้าจากอะไรไม่รู้เหมือนกัน มาซุปไปไม่ถึง แลกกันไปเลยมาสิ ยังไงก็โดนก็เลยแบบว่าขอแลกไปเลยละกันโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ มาซุปต่อตายไหมรอบนี้โอ้ยยังไม่ตายอีกแล้วถึกจัง ถึกจังเลยพ่อโนม โอ้ยไม่โดนไม่โดนระวัง เข้าประตูมาอุ้ยเอ้าเฮ้ยทุกคนเอ้าฆ่าได้เฉยฆ่าได้แบบว่างงงงทำไมถึงฆ่าเขาได้วะงงนะครับทุกคนพี่ได้อัดคลิปไหมครับเออ no ไปแล้วกันไม่ผลประตูเมื่อกี้ฆ่าได้ยังไงงงมากเลยพี่เจมส์ตึงจากไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> แล้วขอไปหาผลปีศาจดีกว่าทุกคนมีผลปีศาจเกิดนะครับก็มันเกิด หนึ่งพัน เมตรก่อนไหนอ่ะเดี๋ยวขอไปดูที่เกาะนี้สิไปไม่ได้ด้วยอ่ะเกาะกลางก่อนอันนี้เกาะแรกนี่หว่าเกาะแรกไม่ใช่นะครับตัดทิ้งไปเลยโชแวบโชแวบผลเกิดเกาะไหนเกาะสตรีหรือเปล่าโอ้สตรีไม่ใช่นะครับหรือเป็นเกาะต้นไม้อ่ะเออเกาะต้นไม้ก็อุ้ยอ๋อรู้แล้วรู้แล้วมันเกิดเจ้าพวกเกาะโอเคนะครับทุกคนไม่เกาะบิ๊กมัมก็เป็นเกาะของกาตากุริคลิปนี้ก็บอกเลยว่าก็ก็ไม่ตายนะครับแต่ก็เกือบเหมือนกันเมื่อกี้เล่นประตูเป็นสายผลก็เอาตรงพี่ skill ไม่ค่อยโดนนะครับพี่ skill สุดไม่แม่นนะเอาตรงๆอ่ะก็เลยแบบว่าค่ายากแต่ก็โชคดีที่ไม่ตายนะครับก็ถือว่าคลิปนี้เราก็แบบว่าเป็นวันที่ดีวันที่เราไม่ตายนะครับผมก็ไม่เสียค่าหัวเดี๋ยวขอหาผลก่อนผลหายากจังเลยอะจริงๆพี่หาผลไม่เก่งนะครับขนาดมี game pass หาผลยังจะแบบว่าหาผลไม่เจอเลยซื่อบื้อมากเราอีกแค่หนึ่งร้อยสิบห้าเมตรข้างหน้าเราหรือว่าข้างบนเออตรงไหนอ๋อเกาะนี้เหรออยู่เกาะนี้นี่เอง ผลอะไรเอ่ยอ๋อผลสปินเอ้ยสปินใช่ไหมมันคือผลเออสปินโอ้โหผลแห่งเออผลกังหันนะครับก็ปล่อยไว้ตรงนี้แล้วกันผลเกลือนะครับน้องๆโอเคครับทุกคนจบกันไปแล้วนะครับผมก็ต้องขอโทษล่วงหน้านะครับถ้าแบบว่าหนึ่งคิวหนึ่งผลมันน้อยเกินไปก็ขอโทษนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าแบบว่ามีคนอยากให้ใครเยอะกันนี้เดี๋ยวจะมาทำการแบบว่าอ่าให้มันเยอะขึ้นละกันนะครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์ให้กันด้วยนะครับทุกคนถ้าใครไม่กดก็อย่างที่บอกนะครับใจร้ายมากเลยถ้าใครกดนะครับบอกเลยว่าใจดีมากนะครับผม <laughs> ลำเอียงไหมล่ะครับโอเคครับทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับปิ้ว